มีกฎข้อเดียวในชีวิตที่ส่งผลร้ายแรงที่สุด และมันทำลายชีวิตคุณอย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นคือ ความหลง หรือโมหะ ในทางธรรมะ โมหะ คืออวิชชา หรือความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริง โมหะนี้ทำให้เราเข้าใจผิดในสี่เรื่องหลักของชีวิตที่เรียกว่า วิปลาสสี่ คือ เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นเที่ยง หลงคิดว่า ความสุข ความสำเร็จ และความรักจะอยู่กับเราตลอดไป พอสูญเสียก็ทุกข์หนัก เห็นว่าเป็นทุกข์ เป็นสุข หลงคิดว่า ความอยากได้ ความตื่นเต้นชั่วคราว คือความสุขที่แท้จริง เห็นว่าไม่ใช่ตัวเรา เป็นตัวเรา หลงยึดติดในร่างกาย ทรัพย์สิน หรือตำแหน่งว่าเป็นของเราอย่างแท้จริง เห็นว่าไม่งามว่างาม หลงยึดติดในรูปลักษณ์ภายนอก เมื่อเราหลงผิดในความเป็นจริงของโลก เราจะตัดสินใจผิดพลาด สร้างความคาดหวังที่ผิดๆ และวิ่งตามสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ความหลงนี้เองที่ทำให้เราสร้างกรรมที่ไม่เป็นกุศลซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนชีวิตพังโดยไม่รู้สาเหตุ วิธีแก้คือการสร้างปัญญาเพื่อทำลายโมหะ ด้วยการฝึกสติให้เห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน จงใช้สติและปัญญาเป็นแสงสว่างทำลายความหลงนะครับ ถ้าคุณอยากได้กุญแจไขชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ อย่าลืมติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้เลยนะครับ